วันนี้เรามาทำการทดลองพิสูจน์ดูดีกว่าครับว่าอะไรจะล่อแมงวันมาติดกับดักของเราได้ดีที่สุดครับ
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใครเคยเจอปัญหาแมลงวันมากวนใจบ้างครับตอนนี้ผมกำลังเป็นอยู่ครับคือผมมาอยู่บ้านนี้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับไม่เคยเจอแมลงวันเลยครับแต่ช่วงนี้แมลงวันเยอะมากครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเหรอครับแมลงวันเลยออกเยอะหรือไม่ก็เพราะบ้านผมเริ่มเลี้ยงวัวแล้วครับอาจจะมากับขี้วัวอะไรอย่างนี้ครับไม่รู้นะครับและไหนๆมันก็มาเยอะเลยนะครับผมก็เลยจัดกับดักแมลงวันมาครับซึ่งกับดักถ้าใช้แมลงวันมาติดต้องเอาอะไรมาล่อใช่ไหมล่ะครับผมก็เลยมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าแล้วอะไรมันจะล่อแมลงวันได้ดีที่สุดครับวันนี้ผมก็เลยเตรียมของมา 5 อย่างสำหรับล่อแมลงวันครับอันดับแรกเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างครับนี่ครับคือของทั้ง 5 ชิ้นที่ผมจะเอามาดักแมลงวันในวันนี้นะครับเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นเลยนะครับอันแรกเป็นน้ำหวานเฮลบูบอยนะครับอันที่ 2 เป็นซอสครับก็จะใส่ทั้ง2ซอสเลยทั้งซอสพริกและซอสมะเขือเทศนะครับอันที่ 3 เป็นหมูปิ้งเป็นเนื้อสัตว์พวกนี้เห็นมันชอบตอมนักหนานะครับอันที่ 4 ครับความเป็นไปได้สูงมากครับน้ำปลาร้าครับ แน่นอนครับว่ากลิ่นมันรุนแรงแมลงวันน่าจะชอบนะครับและอันสุดท้ายครับนี่ก็คือที่แผ่นนี้เลยครับเขาเขียนการใช้งานไว้นะครับว่ามันมีฮอร์โมนของสัตว์เอาไว้ล่ออยู่แล้วครับแผ่นหนึ่งผมก็เลยจะลองวางแบบเปล่าๆไม่ต้องใส่ของอะไรเลยครับดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะทั้ง5อย่างที่เอามาล่อแมลงวันก็มีอย่างนี้นะครับมาทางนั้นเราไปวางกับดักล่อกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่เจอแมงวันเยอะมากๆนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูกันเห็นจะๆซึ่งการทดลองของเราในวันนี้นะครับผมจะวางแผ่นนี้ที่ใส่ของทั้ง 5 แบบนี้ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามานับเปรียบเทียบกันเลยครับว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยอะไรมันได้แมงวันมากกว่ากันครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปวางล่อในจุดที่แมลงวันเยอะมากๆนะครับแล้วผมก็จะตั้งกล้องทิ้งไว้เลยให้เพื่อนๆดูเห็นพร้อมๆกันไปเลยครับว่าแบบมันมาติดอันไหนอันไหนอันไหนอย่างนี้บ้างนะครับไปเราเอากับดักไปวางกันดีกว่าครับ มาครับตรงนี้คือที่ใต้บ้านของผมนะครับคือคอกวัวมันจะอยู่ด้านนอกทางนู้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าแมงวันน่าจะมาจากทางนี้แหละมันจะชอบเข้ามาในบ้านบริเวณแถวๆนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ล้างจานแล้วก็เนี่ยยาวบริเวณยาวทั้งหมดตรงเนี้ยแมงวันเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวผมนี่ เนี่ย นี่เจอแค่ตัวดึงนะครับแต่มันมีตลอดทั้งวันเลยครับซึ่งเนี่ยผมได้เตรียมโต๊ะไว้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลองวางตรงนี้เรียงเลย5แผ่นครับจะได้เห็นกันจะๆไปเลยว่าสิ่งไหนจะล่อแมงวันได้ดีที่สุดนะครับตรงนี้เราลองมาเดากันก่อนดีกว่าไหมครับว่าอะไรจะติดได้ดีที่สุดครับส่วนตัวผมแน่นอนครับต้องน้ำปลาร้าอยู่แล้วครับเพราะว่ากลิ่นมันรุนแรงไงแต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้ก็ได้นะครับต้องมาทดลองกันครับมาเรามาเตรียมทำกันเลยครับ มา ใช่เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับดูนะ เห็นไหมครับเป็นกาวเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับมันจะมีสีน้ำตาลตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นฮอร์โมนของแมลงครับมันล่ออยู่แล้วครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะล่อได้ดีมากขนาดนี้มันเยอะมากเลยนะ นี่ครับเอาติดมือเลย นี่มันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ครับแล้วก็จะวางทิ้งไว้เลยอย่างนี้เดี๋ยวเราก็วาง5แผ่นแล้วก็เอาของต่างๆเหยาะลงไปกันเลยนะครับ ปึ้มอ่ะทีนี้ผมจะวางให้มันมีช่องว่างไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อที่ให้แมงวันมันเข้ามาเลือกได้ครับว่าจะอยู่แผ่นไหนอย่างนี้นะครับมาแผ่นแรกทิ้งมันเปล่าๆเลยครับแผ่นต่อไปนี่หมูปิ้งครับมาเอาหลายๆส่วนเอาส่วนมันมั่งส่วนเนื้อมั่งอ่ะประมาณนี้น่าจะได้ครับต่อมาแผ่นนี้เอาเป็นน้ำหวานแล้วกันเนาะน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยมาจากประสบการณ์ของผมนี่น้ำหวานก็เอ้านี่ ติดแล้วดูครับยังไม่ทันได้เริ่มเลยครับติดแล้วเอ้า เฮ้ยแสดงว่าแบบเปล่าก็ได้ผลเหมือนกันนะครับเนี่ย มีน้ำหวานนะครับเอ้าหลุดไปได้เฉยเลยไม่ติดหรือไงเนี่ยครับงงเหมือนกันครับไม่เป็นไรต่อไปแผ่นนี้เป็นซอสแล้วกันนะครับ ใส่ซอสทั้งสองเลยครับและอันสุดท้ายคือทีเด็ดเรานี่ครับปลาร้าครับนี่โอ้โหแค่ตรงนี้กลิ่นก็รุนแรงมากแล้วครับโอ้โหมาลองดูกันครับ นี่โอเค นี่แหละครับเอาเฮ้ยเอาติดอีกแล้วแผ่นเปล่าสรุปได้ผลนะครับไม่ใช่ทำไมทำมาสรุปแบบเปล่าๆชนะนะครับโอ้โหอ่ะมาอย่างนี้โอเคนะครับแต่เดี๋ยวเผื่อมันปลิวนะผมเอาเทปติดไว้ด้วยดีกว่านะครับกันเหนียวกันเหนียว
2 hours later.
อึ๊บ นี่ครับแล้วระหว่างที่ผมติดเทปอยู่นี่ครับมันเริ่มทำแต้มมาแล้วครับเห็นไหมครับดูดิครับอันเปล่าๆ1ตัวหมูปิ้ง1ตัวน้ำหวานบัวบอย2ตัวครับโอ้โหปลาร้ากับซอสตรงนี้ยังไม่มีเลยนะครับเอาแล้วครับเริ่มทำแต้มแข่งกันแล้วครับน่าสนใจนะครับว่า1ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่มาอีกหนึ่งนะครับปลาร้าได้แล้วครับทำแต้มแล้วครับเยี่ยมครับตอนนี้เหลือแค่ซอสอย่างเดียวครับที่ยังไม่มีเลยครับมาโอเคถ้างั้นเราทิ้งกันดูถ้างั้นเดี๋ยวเราดูกันไปยาวๆเลยครับ1ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงบ้างไป โอเคครบ1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วครับดูก็เยอะพอสมควรนะนี่ถ้าติดแผ่นเดียวนี่สงสัยเต็มแผ่นแน่เลยมาเรามานั่งนับไล่เรียงกันไปเลยดีกว่านะครับในแผ่นแรกนี้แบบเปล่าๆไม่มีอะไรเลยดูดิติดเยอะพอสมควรนะนับก่อนกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวว้าวแบบแรกนี่9ตัวนะครับต่อไปหมูปิ้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ย9เท่ากัน
เสมอเสมอ
ตอนนี้เสมอกัน2เจ้าแล้วครับมาลองดูที่น้ำหวานครับเป็นเทอร์โบสีเขียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7ตัวอันนี้ถือว่าพ่ายแพ้ไปนะต่อไปมาที่ซอสครับซอสพริกและซอสมะเขือเทศนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวครับโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับซอสมะเขือเทศและทีนี้ครับตัวของหวังของเราครับน้ำปลาร้าครับมาดูกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ จำนวนแมลงวันที่ติดทั้งหมดเป็นแบบนี้ครับ เป็นไงครับผลอย่างที่เห็นกันไปครับถือว่าใกล้เคียงนะหลายๆอันก็ใกล้เคียงกันประมาณอยู่ที่9ถึง13ตัวประมาณนี้เนาะแต่แอบผิดคาดเล็กน้อยครับเหมือนที่ตอนต้นผมบอกไปว่าน่าจะต้องเป็นน้ำปลาร้าแน่ๆเลยครับเพื่อนๆก็น่าจะคิดแบบผมใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับนี่ครับเป็นซอสซะงั้นครับโอ้โห แสดงว่าแมลงวันเนี่ยชอบซอสมากที่สุดนะครับนี่ขนาดวางแค่ชั่วโมงอันนี้มาแล้วมาแล้วอ้าวไปติดหมูปิ้งแล้วหมูปิ้งเนี่ยเป็น10แล้ว <laughs> เนี่ยแต่เท่าที่ทดลองดู1ชั่วโมงนะครับซอสได้ผลดีที่สุดครับเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นความจริงเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมวางแผ่นใหม่แล้วดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนครับ
Tomorrow.
นี่ดูครับอีกวันหนึ่งมาผมเปลี่ยนแผ่นใหม่ดูครับเกิดอะไรขึ้นได้เยอะมากแล้วไม่ได้มีแต่แมงวันนะครับแมงมุมยังมาติดเลยโอ้โห สุดยอดซอสมะเขือเทศนี่ได้ผลจริงๆครับอ๋อเห็นไหมครับมันได้ผลมากจริงๆครับกับซอสครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็น guideline ให้เพื่อนๆไปใช้ดักแมงวันได้นะครับเผื่อเพื่อนๆเจอปัญหาแมงวันแบบผมก็รู้แล้วครับว่าใช้ซอสเนี่ยได้ผลมากที่สุดนะครับดีกว่าปลาร้าซะอีกนะเนี่ยโอ้โห โอเคนี่แหละครับนี่ก็คือการทดลองสนุกสนุกขำๆแต่ก็ใช้ได้จริงนะครับยังไงเพื่อนๆก็เอาไปใช้ไปดัดแปลงปรับปรุงกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆเคยใช้อะไรคิดว่าได้ดีกว่าซอสลองเขียนคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูเอ้ยเผื่อได้เอามาทดลองทำอาจจะเป็น EP ต่อไปอะไรอย่างนี้นะไม่แน่นะครับท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อุ้ยแมงวันโอ้นี่ไม่ใช่ของดักนะเนี่ยมาเกาะหัวเฉยเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับทั้ง3ช่องเลยนะครับ 55INFINITY ป้าป่าแคสเกมและเจ้าจันทราครับรวมถึงเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage 55INFINITY และครอบครัวตัวแสบนะครับ
TikTok ด้วย
ใช่ถืออยากให้ผมพิสูจน์เรื่องอะไรใน TikTok ก็ได้นะครับเจอคลิปวิดีโอที่น่าฉงนสงสัย TikTok แท็กมาเลยครับแท็กมาครอบครัวตัวแสบครับเดี๋ยวผมจับมาพิสูจน์ให้ดูอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับตอนนี้ลงวิดีโอทุกวันเลยนะครับโอเคไปละเจอกันบ๊ายบายทิ้งไว้อย่างงี้แหละเนาะ ทิ้งไว้เลยแมงวันเต็มบ้าน